เบาได้เบา ลาล่า แต่งตัว cover ลิซ่าBlackpink กลับโดนบูลลี่เพียบ นาทีนี้เลื่อนไปไหนใครๆก็อยากเป็นลิซ่าBlackpink กันเพียบทั้งเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ดาราซุปตาร์แห่ cover ลุคของลิซ่ากันเพียบกับผลงานโซโล่ครั้งแรกของเธอ กับเพลงไตเติ้ลลาลิสาเช่นเดียวกันกับนักร้องสาวลาล่าอาร์สยาม ที่ไม่อยากตกเทรนด์กับเขาขอเมคอัพสลับลุคแบบจัดหนัก แต่ไม่ว่ามีคนชอบก็มีคนติหลายๆ คอมเมนต์ไม่น่ารัก รวมถึงบูลลี่เธอสารพัด ล่าสุดลาล่าก็ได้เผย cover ลิซ่าพร้อมระบุข้อความว่าตาช คนด่าก็เยอะ คนชมก็แยะ คนบูลลี่อีกเพียบ ลาล่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชมในผลงานของน้องลิซ่า ไม่ได้คิดเอาตัวเองไปเปรียบเทียบหรอกจ้า ด้วยกระแสที่มาแรงเกินต้านก็ขอนิดนึงนะ โพสต์ก่อนหน้านี้ที่ลาล่าบอกว่าแฮชแท็กไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง เราก็บอกปลอแล้วว่า ระวังหมึกปากกาหมดเพราะพื้นที่ไม่พอ นั่นก็หมายความว่าไม่มีอะไรเหมือนหรอกค่ะ ความตั้งใจก็คือแต่งตัวแบบลิซ่าเพื่อเชียร์น้องเพื่อเป็นกำลังใจ เอาเป็นว่าจะด่าก็เบาได้เบาให้เกียรติเครื่องสำอางบนหน้าลาล่านิดนึง แต่งหน้าทำผมนานจริงๆสำนึกผิดไม่ทันคำด่า